ช่วงแน่จริงเหรอ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแน่จริงเหรอ เป็นช่วงที่เราจะมาวัดกันนะคะว่าใครเนี่ยจะแน่กว่ากัน ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็แบ่งเป็น สอง ทีมเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาแข่งกันค่ะว่าใครเนี่ยจะเป็นเจ้าแห่งสระว่ายน้ำ
และนี่คือ mission ศึก King of the Pool ทั้งสองทีมต้องมาแข่งขันกันในเกมศึกเจ้าแห่งสระครับ โดยจะเล่นทั้งหมด สาม เกมในสระว่ายน้ำเพื่อหาผู้ชนะ มีเกมสนุกสนุกเพียบเลย ทีมไหนชนะมากที่สุด ได้สระว่ายน้ำไปครอง ทีมที่หนึ่งได้แก่เอนจอยเอมิมิล่าและก็นิก ทีมที่สองได้แก่พาสเตอร์จูนโซและก็ตาล มาดวลกันเลยครับ สำหรับเกมแรกมีชื่อว่าซูโม่เปียก ต้องส่งตัวแทนออกมารอบละหนึ่งคนครับ สวมชุด bumper ball ชนกันให้อีกฝั่งตกน้ำ ต้องชนกันแบบนี้ครับ แล้วใครตกน้ำก่อนถือว่าแพ้นะจ๊ะ แล้วแข่งกันทั้งหมด สามใน สี่ รอบครับ มาดูกันเลย คู่แรกเอนจอยเจอกับจูน
เอนจอยดูเหมือนจะเสียเปรียบด้านรูปร่างของจูนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนั้นจูนนั้นโอ้ยจะพากมวยหรือเปล่าจะไหวไหมเนี่ยเอนจอยดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยแม่ผอมบางกว่าจูนเยอะเอาละครับพร้อมแล้วครับเอาละครับสตาร์ทแล้วโอ้โหวิ่งเข้าใส่จูนครับดูครับวิ่งเข้าใส่ปาไปโอ้โห กระเด็นกระดอนหมุนติ้วเลยทีเดียว จูนครับจูนครับตะเกียกตะกายครับเอาขาดันใส่ครับ ไม่มีประโยชน์ครับต้องลุกให้ได้ก่อนครับเอนจอยลุกให้ได้แล้วก็ชนเข้าไปชนเข้าไปโอ้โหกลิ้งเป็นลูกกระสุนเลยทีเดียว กองเชียร์ก็เชียร์กันใหญ่ครับ ไม่มีประโยชน์ครับต้องให้ลุกก่อนต้องให้ลุกก่อนนี่ครับลุกกันได้นี่ครับจูนลุกกันได้แล้วชนกันต่อครับ แล้วก็จูนกำลังเสียเปรียบเอนจอยครับดูครับเอนจอยดันขึ้นมาครับจะร่วงน้ำไปแล้วก็ร่วงน้ำไปจนได้โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ จูนที่รูปร่างที่ได้เปรียบกว่าเยอะแต่กลับเป็นฝ่ายกลิ้งลงน้ำแบบนี้สิครับที่เขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนู และเกมนี้ครับเอนจอยเป็นฝ่ายชนะครับทำให้ทีมหนึ่งนำไปก่อนหนึ่งคะแนนมาดูเอมี่ปะทะกับพาสเตอร์กันบ้างครับโอ้โหทั้งคู่สูสีกันครับต่างมีข้อได้เปรียบและเสียเปรียบพาสเตอร์ฝ่ายน้ำเงินนั้นครับแข็งแรงดูเป็นผู้ชายครับแต่ทางด้านฝ่ายแดงครับน้ำหนักเอมี่ไม่ได้เป็นรองใครครับฐานมั่นคงอ่ะใครบุกใครจ่าเดี๋ยวรู้กัน เอาละครับสตาร์ทครับเอาละโอ้โหทั้งคู่ครับค่อยๆเต้น footwork กันเข้ามาที่กลางเวทีครับแล้วก็ชนครับโอ้โหเอมี่เสียเปรียบพาสเตอร์กันดูครับโอ้โหดูครับพาสเตอร์ก็ดันเอาดันเอาครับเอมี่หลบครับ ดูท่าจากด้านในครับโอ้โหสะเทือนเหลือเกิน เอาครับกองเชียร์ครับบอกว่ายังไงพาสเตอร์ก็จะชนะครับ แม่ดูจะเป็นงานยากของเอมี่นะครับครับ เอมี่แข็งใจลุกขึ้นสู้แล้วดูครับโอ้โหชนผู้ชายอกสามศอกยังไม่เกรงกลัวครับแต่ดูเหมือนจะเสียจังหวะเหมือนจะเสียจังหวะครับไม่ยอมครับชิงล้มซะก่อนครับ เอาละครับพาสเตอร์กับเอมี่ยังอยู่ที่กลางเวทีครับเอมี่ขึ้นไปแล้วชนครับพยายามสู้พาสเตอร์ครับดูนะครับแต่แรงผู้ชายกับแรงผู้หญิงนะครับแต่เอมี่ก็มีฐานที่มั่นคงครับแต่เอมี่ตอนนี้เหมือนลูกไก่เหมือนลูกหมูมากกว่าครับในกำมือพาสเตอร์งานนี้รอดยากครับดูครับติดมุมแล้วติดมุมเอาหนีออกมาได้ครับโอ้โหดูครับพาสเตอร์ใช้จังหวะพยายามดันพยายามดันครับแต่ว่าโอ้โหเอมี่มีฐานล่างที่แข็งแกร่งเหลือเกินครับเอาละครับดูครับเอมี่ก็ไม่ถอดใจครับพยายามสู้พ พัตเตอร์ดูครับโอ้โห เรียกว่าชนไปกันมาพัตเตอร์เสียทีลื่นล้มครับเอาละครับกองเชียร์นี่ลุ้นกันใหญ่ครับสนุกสนานพัตเตอร์ค่อยๆลุกค่อยๆลุกได้ดินี่ครับชนเรียกว่าสูสีครับพัตเตอร์งงเลยครับ ดูครับมาสูสีกันเหลือเกินครับนานแล้วนะครับเนี่ยสามวันผ่านไปโอ้ โอ้โหนี่ครับให้พัตเตอร์ชนตรงนี้ครับดูครับโหดร้ายกันไปแล้วเอมี่ด้วยพัตเตอร์ชนโอ้โหดูครับจะมีลูกหมูตัวนี้ให้ตายสิเถอะโอ้โหดูครับนี่ครับ แต่ดูเหมือนเอมี่ไม่ยอมครับลูกหมูตัวนี้สู้ครับดูครับโอ้โหพาสเตอร์กระเด็นกระเด็นเฮ้ยตั้งหลักไม่ทันงงงงงโอ้โหตายแล้วโอ้ยไม่ใช่หมูธรรมดาเกือบโดนหมูกัดซะแล้ว เอมี่ครับไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือพัสเตอร์ลูกมาเอมี่ชนครับ หัวทิ่มตกเวทีนะไม่น่าเชื่อกองเชียร์นะครับไม่เชื่อสายตานี่ครับโอ้โหชนผู้ชายอกสามศอกหัวทิ่มบ่อไปเลย สุดยอดจริงๆนะเอมี่แม่ และทำให้รอบนี้เอมี่ทีมที่หนึ่งเป็นฝ่ายชนะไปครับ มาดูคู่ต่อไปมิล่าเจอกับตัน เกมนี้ครับถ้ามิล่าชนะทีมที่หนึ่งก็จะชนะไปเลยนะครับแต่ดูจากรูปร่างแล้วมิล่าครับเป็นรองเหลือเกินแต่จิตใจของเราไม่เป็นรองใครครับยืนเฉยๆเลยส่วนตาลครับโอ้โหดูสิครับหน่วยก้านแข็งแรงและก็ต้องสู้เพื่อชัยชนะของทีมจะไม่มีกล้องอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรู้กันครับแล้ว สัญญาณแล้วนะครับ แล้วดูโอ้โหพุ่งเข้าใส่แบบนี้จะเหลือแล้วครับเนี่ยมิล่า ว้ายนั่นไง หมัดเดียวตกเวทีเลยครับโอ้โห คนละปุยโดนเนี่ยมันท่อ แล้วก็กองเชียร์นี่ไม่ต้องลุ้นเลยจะรีบล่วงไปไหนเนี่ยมันท่อดูนะครับล่วงไหลไปเลย ตาเหงื่อยังไม่ทันออกเลยแม่ และเกมนี้ครับทีมที่สองตาเป็นฝ่ายชนะครับมาดูคู่ต่อไปนิกเจอกับโซ่ครับแหมคู่นี้สูสีแน่นอน นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีครับว่าเป็นการดวลที่สูสีกันแน่นอนคนหนึ่งสู้เพื่อให้ทีมชนะ ส่วนอีกคนหนึ่งต้องสู้เพราะไม่อยากเปียกเฮ้ยปะท้า ใครดีใครอยู่อึดใจเดียวรู้กันแน่ครับ เอาละวิ่งเข้าใส่แล้วโอ้โหวิ่งเข้าใส่แบบนี้มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ชนต่อไปนี้โอ้โหพลังเรื่องสองคนนั้นมันรุนแรงเหลือเกินโอ้โห โอ้โหล้มลุกคลุกคลานเลยทีเดียวครับ ไปไม่ถูกแล้วไปไม่ถูกโอ้โหแล้วหันหลังให้คู่ต่อสู้แบบนี้นี่ครับจะไปให้โอกาสที่หลุดมือเลยควิดเลยครับควิดโอ้โหตกน้ำเจอควิดครับโอ้ย โดนทำลายข้างหลังอะพลังเยอะจริงๆอะแต่คนนี้
แล้วก็ต้องขอขอบคุณ TK Organizer ที่เอื้อเฟื้อ Bubble Ball มาให้พวกเราชนกันอย่างสนุกสนานเลย และเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ย เราก็จะไปยืมของเล่นสนุกสนุกๆมาเล่นอีก เพราะว่าเขาเนี่ยมีเพียบเลย